สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนของพี่อิงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะพี่อิงหลังจากที่พี่อิงเสร็จภารกิจต่างๆ ของพี่อิงแล้วก็คือสิกลับมาสู่โหมดปกติของพี่อิงคือเก่านะคะ กะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะเนาะ เพราะว่าพี่อิงบ่ได้เฮ็ดคลิปมาเลยตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสจนถึงปีใหม่ กะมาย้อนหลังกันแล้วกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้พี่อิงที่ออกมานี่พี่อิงสิมาเฮ็ดคลิปนิดนึงเนาะค่ะ เป็นการคลิปทำอบไก่นะคะ เป็นวิธีการอบไก่แบบพี่อิงเด้อค่ะเด้อ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ พี่อิงได้ไก่มาตัวหนึ่ง เป็นไก่ฟาร์มนี่ละค่ะ เป็นไก่หนึ่งตัว แล้วพี่อิงก็ประมาณไก่ประมาณ 1 กิโล 9 ขีด เกือบ 2 โล เอาตีไปซะ 2 โล แต่ว่าก่อนที่พี่อิงสิอบเนาะ พี่อิงสิใส่ พี่อิงสิหมักอีหยังแน่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าพี่อิงสิเฮ็ดอีหยังแน่ คือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น roast chicken นะคะ มื้อนี้ก็มีไก่นะคะ ที่สิโรสต์เนี่ยมีไก่ แล้วพี่อิงก็มี roast potato แล้วก็มีอันแครอทที่พี่อิงสิกินนำ แต่ว่าพี่อิงสิเอาเป็นแครอทผัดกับเนยนะคะ ผักที่สิกินนำเนาะ แล้วพี่อิงก็มีเห็ดนะคะ พี่อิงจะผัดกับครีม เห็ดผัดกับครีม แล้วก็พี่อิงก็มีอันพีส หรือว่าเมล็ดถั่วลันเตาอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อิงสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบใด เฮ็ดแบบง่ายๆ ของพี่อิงนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาให้เบิ่งวิธีการหมักไก่ก่อนค่ะ พี่อิงหมักสองอย่าง พี่อิงก็ใส่ซอสฝาเขียวนี่ล่ะค่ะ เนี่ย ซอสฝาเขียวเนี่ย หมักไก่ลงไป หมักก่อนที่เฮาสิเอาไก่ไปอบนะคะ แล้วก็ผงคนอร์นะคะ ผงคนอร์ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เอาโรยๆๆ ลงบนเนื้อไก่ เดี๋ยวพี่อิงเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ โอเคเนาะ มาดูวิธีการหมักไก่ของพี่อิงก่อนนะคะ ไก่ก่อนที่สิหมักค่ะ พี่อิงที่เจาะๆ เอามีดปลายแหลมๆ ค่ะ เจาะๆ ตรงอันเนื้อ ตรงหนังของไก่ก่อนเนาะ เพื่อที่สิให้ผงที่พี่อิงสิโรยเข้าไปเนี่ยค่ะ มันเข้าไปได้ เข้าไปใน แทรกซึมเข้าไปในเนื้อไก่เนาะค่ะเนาะ เขาเจาะเจาะหนังจักหน่อย พี่น้องคะ เนี่ย ไก่หนึ่งตัว แล้วพี่อิงก็ใส่น้ำซอสสีเขียวนี่ เข้าไปในนี่เลยนะคะ เข้าไปในตัวไก่เลย โรยลงไปจากนี้จากนิดนึง แค่นิดเดียวเด้อค่ะ บ่หลาย เพราะว่าแล้วก็ทานะคะ ทาในตัวอันไก่เนี่ยนะคะ แล้วบัดนี้ก็ผงคนอร์นะคะ ผงคนอร์ของพี่อิงนี่ พี่อิงจะใช้ผงคนอร์ประมาณ เอา เปิดยากแท้ละคุณค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มันเปิดยาก พี่อิงจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่า 1 ช้อนชานะคะ บ่ต้องถึง 1 ช้อนโต๊ะดอกพี่น้อง เพราะว่ามันอีหลายโพด มันอีเฮ็ดให้รสไก่เนี่ยมันบ่ค่อยนั่นนะคะ บัดนี้พี่อิงเอาเข้าไปข้างในนำเนาะ เอาไปนวดนวดข้างในนำ แล้วกะส่วนที่เหลือนะคะ กะสิโรยค่ะ โรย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 บนหนังไก่ เพื่อที่จะให้มันมีรสชาตินิดนึง ปกติแล้วทางยุโรปที่เขาอบไก่อะ เขาสิบ่ค่อยใส่อันเครื่องปรุงหยัง เขาก็สิจะโรยเกลือซื่อๆ ค่ะ แต่ว่าพี่อิงมักที่จะต้องให้มันมีรสชาติจักหน่อย เวลาน้ำเกรวี่ น้ำมันมันออกมาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ มันก็สิมีรสชาติดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ตู้อบเด้อพี่น้องเด้อ ไฟ 180 นะคะ อบประมาณ พี่อิงถ้าไฟ 180 พี่อิงจะอบไก่ 2 กิโลเนี่ย พี่อิงจะอบประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใส่อยู่ในเตาไมโครเวฟ ซึ่งมันเป็นมีอบอัตโนมัติเนี่ย ก็จะอบประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะว่าอบออกมาแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่อิงสิมาเฮ็ดวิธีเตรียมผักเตรียมหยังไว้ให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อเนาะค่ะเนาะ เตรียมมันฝรั่งกันพี่น้อง มันฝรั่งกะปอกเปลือกธรรมดานี่แหละค่ะนะคะ ปอกเปลือกออกมา ธรรมดาธรรมดาเฮานี่ล่ะ พี่อิงกะ เพราะว่าพี่อิงบ่กินหลายเนาะ สามคน พี่อิงสิเฮ็ดแค่ประมาณจักห้าหัวนะคะ มันฝรั่งของพี่อิง แล้วก็ไปต้มก่อนนะคะ ต้มให้สุกจาก ให้มันสุกเข้าไปในครึ่งหนึ่งของมันฝรั่งอะค่ะก่อนนะคะ เนี่ย พี่อิงจะใส่หัวประมาณเท่านี้เด้อพี่น้อง บ่ต้องหัวใหญ่นะ มันกำลังแซ่บ ถ้าหัวใหญ่หลายต้องผ่าครึ่งค่ะ นะคะ นี่ปอกมันฝรั่งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ ผักที่พี่อิงใส่เนาะ พี่อิงใส่แครอท มื้อนี้พี่อิงจะเฮ็ดแครอทผัดนะคะ พี่อิงก็สิขูดเอาแบบนี้เนาะ เป็นแครอทผัด ผัดกับเนยนะคะ พี่อิงบ่เอาไปโรสนะคะ เอาเป็นแครอทผัดกับเนย พี่อิงก็เอาที่ขูดมาขูดแบบเนี้ยค่ะ ให้มันได้เส้นแบบนี้เนาะ เนี่ย เวลาผัดแล้วมันจึงอีแซ่บเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีเห็ด พี่อิงก็เอาผัดกับ ซอส พี่อิงจะผัดกับครีมค่ะ นี่กับแบบนี้ค่ะ ขูดแบบเอาแบบนี้เลย ง่ายดีพี่น้อง มันฝรั่งก็ต้มให้มันสุกจักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปใส่เตาอบนะคะ เตาอบพี่อิงก็ใช้เป็นเตาอบแบบไร้น้ำมันเอานะคะ ง่ายๆ คือว่าเฮ็ดให้มันง่ายๆ ที่สุดค่ะ กับข้าวแบบพี่อิงนะ ค่ะ อันน้อยๆ นี่จะเอาไว้ให้ลูกนะคะ เดี๋ยวมาต่อ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะว่าผักพี่อิงเตรียมอีหยังแน่นะคะ มาต่อด้วยการสไลด์เห็ดนะคะ เป็นเห็ด เขาเอิ้นเห็ดอีหยังล่ะ เห็ดกระดุมบ่คะเนี่ย ทั้งเนี่ยนะคะ หรือเชสนัท เขาเอิ้นเชสนัทเนี่ย เพราะว่าอันเห็ดอันนี้สีมันคืออันคล้ายๆ ลูกเชสนัทเนาะค่ะเนาะ ลูกเกาลัดอะนะ เขาก็เลยเอิ้นเชสนัทมัชรูมซั่น พี่อิงก็สิสไลด์แบบนี้ค่ะ ก่อนที่พี่อิงจะไปผัดกับเนย แล้วก็ใส่ครีมลงไป แล้วก็ใส่คนอร์ไปครึ่งช้อน เพื่อที่ผงคนอร์นะคะ เพื่อที่จะให้รสชาติมันกลมกล่อม เนี่ย ผงคนอร์นี่เป็นผงวิเศษของพี่อิงเลยค่ะ ในการทำอาหารฝรั่งเนี่ย นี่ค่ะ ก็เตรียมแบบนี้ค่ะ เตรียมผักเตรียมหยังก่อน แล้วค่อยพี่อิงจั่งสิค่อยสิไปอบไปหยังมัน นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยไปผัด ก็เตรียมมันฝรั่งเตรียมเรียบร้อยแล้ว ก็สิเอาไปต้มให้มันสุกครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ไอ้แครอทนี่ก็สิเอาไปผัด อันนี้ก็ผัด แล้วก็ต้มเม็ดถั่วลันเตานะคะ อีกนิดนึงนี่เป็นผักแกล้ม แล้วก็มีอันโรสโพเทโต้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มันฝรั่งที่พี่อิงต้ม ต้องให้มันสุกได้ประมาณเนี่ย เอาส้อมจิ้มเข้าไปได้เนาะ แล้วเราก็ก่อนที่เราจะเอาไปโรสนะคะ แล้วเราก็เอามาเขย่า เขย่าแบบนี้ค่ะ เพื่อหยัง เพื่อที่ให้มันเกิด ให้มันเป็นขุยๆๆๆ ตรงนี้ เขย่าอีกนิดนึง เวลาไปโรสต์มันสิกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะคะ นี่ล่ะ เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่อิงสิใส่หม้อ roast potato แบบ air fry นะคะ พี่อิงจะใส่หม้อแบบนี้เนาะ โรสต์ ก่อนที่สิโรสต์พี่อิงก็สิใส่น้ำมันจาก น้ำมันเป็นน้ำมันสัตว์นะคะ เป็นน้ำมันสัตว์ลงไป ไม่ใช่เป็นน้ำมันพืชนะคะ เป็นน้ำมันจากอันเป็ดเนาะ น้ำมันเป็ด หรือว่าน้ำมันไอจากอันน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ แล้วพี่อิงก็เอาอันเนี่ย potato ลงไปเลยค่ะนะคะ ใส่ไฟเด้อพี่น้องเด้อ อันใส่ไฟ 100 นะคะ ใช้ไฟ 200 ก่อนนะคะ ก่อนที่เฮาโรสต์นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เด้อค่ะ เป็นน้ำมันจากห่านเด้อค่ะเด้อ ที่พี่อิงเอามาใส่อันในโรสต์อัน potato นะคะ เป็นน้ำมันจากห่านเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นน้ำมันเป็ดเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เฮากะมาผัดเห็ดเนาะพี่น้อง พี่อิงจะใส่เนยเนาะค่ะเนาะ ใส่หลายอยู่เด้อค่ะ เนยน่ะ เนาะ อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ผัดอันนั้น ใส่หลายอยู่ค่ะเนย แล้วพี่อิงก็สไลด์เห็ดไปแล้วเนาะ นี่ก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ นะคะ ผัดจนเห็ดมันนั่นสุกนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆค่ะ ผัดจนเห็ดสุก แล้วเราจั่งค่อยใส่ครีมกับไอ้คนอร์ลงไป เติมรสลงไปแค่นั้นจ้ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งอันว่าผัดเห็ดให้มันสุกเนาะค่ะเนาะ กลิ่นมันสิหอมค่ะ ถ้าเราเอาผัดกับเนยเนี่ย กลิ่นมันสิหอม หอมมาก พี่อิงน่ะเป็นคนที่มักกินผัดเห็ดกับเนยเนาะค่ะเนาะ มันก็แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อพี่น้องเด้อ พี่อิงน่ะมักกินแบบผัดกินกับเนยนะคะ บ่ว่าสิเป็นเห็ดป่าที่พี่อิงไปเก็บมานี่ก็เอามาผัดเนยจ้ะ ก็สิหอมหอมพี่น้องจ้า มันจะบ่ทันได้มีน้ำออกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เฮาผัดไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยค่ะ ใส่ไฟกลางๆก็ได้ค่ะ ไฟประมาณไฟกลางๆนะคะ ผัด หญิงจะใส่ไฟแฮงหรือไฟกลางก็ได้ แต่ว่าพี่หญิงใส่ไฟประมาณกลางๆ ดาดไปเรื่อยๆค่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ผัดแป๊บเดียวเห็ดเนี่ยนะคะ มันก็เริ่มสุกแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ครีมนะคะ พี่อิงจะใช้ดับเบิลครีมนะคะ พี่อิงใช้ดับเบิลครีมราดลงไปเลยนะคะ ราดลงไป แป๊บหนึ่งนะคะ ดับเบิลครีมลงไปแล้ว พี่อิงก็สิใส่คนอร์ครึ่งช้อนชานะคะ คนอร์เนี่ยครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋า สูตรผัดเห็ดครีม ซอสครีมของพี่อิงน่ะ ใช้ดับเบิลครีมนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ให้จนน้ำอันเนี้ย น้ำครีมเนี่ยค่ะ มันเคี่ยวลงไปนิดนึงนะคะ เราจะเสิร์ฟแบบให้น้ำมันขลุกขลิกกว่านี้นิดนึงนะคะ เป็นการต้มแบบนี้ พี่อิงก็เฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็ไก่เนี่ยอีก 4 นาทีนะคะ ก็สิเสร็จแล้ว พี่อิงก็สิมาผัดอันแครอทต่อนะคะ มาผัดแครอทต่อจ้ะพี่น้องจ๋า คือว่าเนยเนี่ยพี่อิงใส่แบบพี่อิงมักเนาะ เวลาเฮาผัดเนยผัดหยัง แต่พี่อิงก็สิใส่หลายอยู่ค่ะ อันนี้แล้วแต่มักเด้อค่ะ แล้วแต่มัก พี่อิงจะใส่แล้วก็แครอทลงไปเลยค่ะ นะคะ ผัดไฟกลางๆคือกันนะคะ ลงไป จะใส่ไฟแฮงก็ได้ค่ะ ไฟกลางๆก็ได้ แต่พี่อิงเร่งไฟมันนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ คือว่าถ้าเฮาเอามาผัดเนยเนี่ย อย่างแครอท สมมติว่าเฮาบ่โรสต์มันเนาะ กินกับโรสต์แครอทหรือโรสต์พาร์สแนปอันใดก็แล้วแต่ เป็นผักที่เอาไปโรสต์กินกับโรสต์ไก่อีหยังซี้นะ นะคะ ถ้าเฮาบ่โรสต์มัน เฮาก็เอามาผัดเนย จั่งพี่อิงเฮ็ดอย่างง่ายๆแบบเนี้ยพี่น้องนะคะ แต่ว่ามื้อนี้พี่อิงบ่มีพาสลีย์มาโรยเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ไก่ก็ใกล้สุกแล้วค่ะ เห็นบ่ ผัดเนยซื่อๆ วันนี้เราก็จะโรยเกลือ ถ้าบ่มักเกลือนะคะ เพราะว่าในไอ้เนยมันก็สิมีเค็ม รสเค็มของเกลืออยู่แล้วเนาะ ถ้าไม่โรยเกลือนิดนึงก็โรยคนอร์ลงไปนิดนึง พี่อิงจะโรยผงคนอร์ลงไปนิดนึงค่ะ แล้วพี่อิงก็จะใส่อันพริกไทยป่นลงไปนิดเดียวนะคะ เพื่อชูรสแค่นั้น เพื่อชูรสมันแค่นั้นเองนะคะ พริกไทยป่นน่ะพี่น้อง พี่อิงจะใส่แค่เนี่ย หยิบมือเนี่ยค่ะ หยิบมือเนี่ย แล้วก็โรยลงไปเลยนะคะ แค่นั้นเอง เพราะว่ามันเป็นการแค่ชูรสมันซื่อๆ ให้มันมีกลิ่นหอมซื่อๆ ค่ะ บ่ได้ว่าสิใส่ให้มันเผ็ดร้อนเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวก็มาเช็คไก่นะคะ ได้ยินเสียงไก่ปิ๊บปิ๊บละเนี่ย เห็นบ่ ผัดแล้วมันสิ เนี่ยค่ะ กลิ่นมันสิหอม ผัดจนเนื้อมันนิ่มนะพี่น้อง เนื้อแครอทมันนิ่มแค่นั้นล่ะ ผัดโดนบ่ ยายอิงก็บ่ได้ผัดโดน ผัดหยังดอกค่ะ ก็ผัดแค่เนื้อมันนิ่มแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าไอ้เนี่ยพี่อิงสิให้เบิ่งนี่ค่ะ ผัดแค่เนื้อนิ่ม แล้วก็อันไอ้เห็ดพี่อิงก็เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง พี่อิงแค่วอร์มไว้ซื่อๆ เดี๋ยวรอว่าไก่อีหยังเฮาได้ที่แล้ว เฮาก็สิเอามากินกับแค่นั้นเองนะจ๊ะ นี่พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเนาะ อัน roast chicken หรือว่าอบไก่นะคะ แล้วก็มี roast potato นะคะ มันฝรั่งอบ มี peas นะคะ มีอันแครอทเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเห็ดผัดเนย ผัดอันใส่ครีมค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำเกรวี่ ซึ่งเป็นน้ำมันจากไก่ นี่แหละพี่น้องคะ พี่อิงเฮ็ดให้ครอบครัวกินมื้อนี้ กะผู้ใดถ้าสมมติว่าอยากรู้ว่าเฮ็ดแบบใดกะติดตามเนาะ พี่อิงก็สิพยายามเฮ็ดออกมาให้เบิ่งว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเฮ็ดหยังแหน่ ไก่นี่ ถ้าอบในเตาอบจะใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าอบในไมโครเวฟจะใช้ประมาณ 52 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ มันฝรั่งกะ นี่แหละค่ะ พี่อิงใส่แอร์ฟราย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาแซ่บนำกันกับพี่อิงเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้พี่อิงฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ